สิ่งใด มาเว้าเยี่ยมก็เอา มือนอประนมก่อนละตานก็ขอขอบใจ พี่น้องทางที่ผู้สู้คนพี่น้อง
ไทพวนหมายถึงคนพวน เพราะคำว่าไตหรือไทยแปลว่าคน ส่วนคำว่าพวนมีความหมายว่าที่ราบสูง ในอดีตกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนมีศูนย์กลางถิ่นอาศัยหลักบริเวณแขวงเชียงขวางทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสปป.ลาว นับตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีต่อเนื่องถึงรัตนโกสินทร์ไทยพวนได้ถูกกวาดต้อนลงมาตั้งบ้านเรือนในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่หลายคราว การกวาดต้อนทั้งไทยพวนรวมทั้งลาวครั้งใหญ่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ต้องพ่ายแพ้สงครามในปี 2369 นับเป็นการเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนสองฝั่งโขงลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเท่าที่เคยมีมา แม้กลุ่มคนเหล่านี้จะเรียกตนเองว่าไทยพวน แต่คนกลุ่มอื่นๆมักจะเรียกพวกเขาว่าลาวพวน ซึ่งบ่งบอกถึงถิ่นฐานที่พวกเขาจากมาในประเทศลาวนั่นเอง ในปัจจุบันมีชาวไทยพวนตั้งหลักแหล่งในถิ่นต่างๆไม่น้อยกว่า 20 จังหวัดในประเทศไทยนะครับ เช่นที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก มีชุมชนไทยพวนอยู่หลายหมู่บ้าน ทั้งที่ถูกกวาดต้อนละลอกแรกจากซำเหนือและหลวงพระบางในสมัยกรุงธนบุรี ก่อนที่จะมีไทยพวนถูกกวาดต้อนจากเชียงขวาง เข้ามาสมทบอีกในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 5 จนปัจจุบันมีหมู่บ้านไทยพวนในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกอยู่ไม่น้อยกว่า 15 หมู่บ้าน ไทยพวนมีนิสัยรักความสงบ ชอบอาศัยอยู่ตามลำน้ำ เพราะยึดอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เมื่อถูกกวาดต้อนมาอยู่ในดินแดนไทย พวกเขาจึงถูกให้ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ตามแนวแม่น้ำลำคลองเหมือนถิ่นเดิมที่จากมา เช่นที่บ้านฝั่งคลอง บ้านใหม่ บ้านเกาะหวาย ที่แยกตัวออกมาจากบ้านท่าแดง ซึ่งเป็นการขยายชุมชนจากไทยพวนกลุ่มเดียวกัน
สิ่งที่ทางไทยพวนเขาภูมิใจคือเรื่องของการที่ใช้วิถีชีวิต โดยเฉพาะเขามองดูว่าถ้าตรงไหนมีน้ำนะตรงนั้นก็คือเป็นวิถีของเขาที่จะต้องอยู่ได้ นั้นเขาจะใช้จุดใหญ่จากเชียงขวางว่าแต่ก่อนนี้เขาก็อยู่ใน เรียกว่า แม่น้ำพวนนะซึ่งใช้เป็นหลักในการทำมาหากินนั้นอาชีพเกษตรกรรมนี้เป็นหลักของเขานะบ้านพวนเฮานี้มีความร่มเย็นบ่ยะบ่เข็นพอมีพอกินเช้าตื่นหุงข้าวเฮาไปเอ็ดนาเซาะปูเซาะปลากลับมามื้อแลงขี่ควายเข้าเคาะ พอเหมาะมืดค่ำกินข้าวอาบน้ำ หลับนอนเอาแหง
เอกลักษณ์โดดเด่นอย่างหนึ่งของไทยพวนก็คือวัฒนธรรมทางด้านภาษานะครับ ไทยพวนยังคงใช้ภาษาดั้งเดิมของตัวเองในการพูดสื่อสารกันอยู่ หลายคนบอกว่าภาษาไทยพวนมีสำเนียงคล้ายภาษาถิ่นทางภาคเหนือและอีสานผสมกัน
คล้ายกับทางเหนือผสมกับอีสาน ถ้าน้ำเสียงการพูดคุย เวลาการทักทายเจอกันอย่างเช่นยกตัวอย่างเจอกันตอนหน้าเนี่ยบางทีมีคำตกใจอุทานออกมาเยอะไปก็เลยมานะ กินข้าวหรือยัง อันนี้คือคำทักทายสมัยก่อน แต่มันก็ยังออกมาเป็นภาษาไทย ซะส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ในที่บริบทพื้นที่ ถ้าคนพวนไปอยู่อีสานก็จะออกไปซีเลอมาก็จะเป็นออกอีสาน มันอยู่ที่บริบทพื้นที่ของแต่ละพวนที่ไปอยู่
ผ้าทอไทยพวนเป็นมรดกภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ โดยมีเอกลักษณ์และลักษณะพิเศษเฉพาะตัว กลุ่มหัตถกรรมผ้าทอไทยพวนบ้านใหม่ ยังคงใช้กรรมวิธีการผลิตดั้งเดิมอยู่นะครับ ทั้งการมัดหมี่ การย้อม รวมถึงการกำหนดลวดลายต่างๆ ที่ล้วนแฝงไปด้วยคติความเชื่อ
ปั่นใส่หลอดแล้วไปทอ
แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของผ้าทอไทยพวน
ไทยพวนนี่เขานับถือศาสนาด้วยนับถือผีด้วย ขอพญาน้อยตุ้มดำฤาษีมีประวัติ มันเป็นประวัติมี story ของผ้าทอไทยพวนมาตั้งแต่สมัยโบราณเล่าต่อกันมา ผมเองเป็นเด็กก็ฟังแต่ก่อนไม่รู้หรอก จนกระทั่งมาทำทอผ้าเมื่อปี 45 ถึงได้รู้ว่าอ๋อมันมี story มีประวัติศาสตร์ของมันอยู่
ปลาร้าเป็นอาหารที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของหลายกลุ่มชาติพันธุ์ในอุษาคเนย์รวมถึงไทยพวนที่เรียกปลาร้าว่าปลาแดะ ไทยพวนที่นี่ยังดัดแปลงปลาแดะให้มีรสชาติที่ต่างออกไปนะครับ เรียกว่าปลาดู โดยเพิ่มส่วนผสมของกระเทียม พริกไทย ข้าวคั่วลงไปทำให้ปลาดูมีรสชาติกลมกล่อม ออกรสเปรี้ยว ไม่เค็มจัดเหมือนปลาร้าหรือปลาแดะ เหตุผลที่ไทยพวนเรียกกรรมวิธีการถนอมอาหารแบบนี้ว่าปลาดู เนื่องจากต้องหมั่นคอยดูปลาที่หมักไว้ ไม่ให้มีรสเปรี้ยวจัดเกินไปนั่นเองครับ หมอลำพวนเป็นศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ยังตกทอดมาจากบรรพบุรุษของไทยพวนนะครับ การละเล่นที่เป็นทำนองร้องต่อกันคนละวรรคหรือคนละหน ใช้แคนเป็นเครื่องดนตรีเพียงชิ้นเดียว เนื้อหามีตั้งแต่การพรรณนาให้ศีลให้พร ไปจนถึงการเกี้ยวพาราสี ระหว่างหมอลำชายและหมอลำหญิง เพื่อสร้างความสนุกสนานให้แก่ผู้ชม แม้วันนี้วิถีชีวิตของชาวพวนจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและกาลเวลา แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามที่จะรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ โดยหวังที่จะให้ลูกหลานสืบสานและสร้างสำนึกความเป็นไทยพวนให้ยังคงดำรงอยู่ต่อไป เพื่อรู้จักถึงถิ่นที่มาของไทยพวนให้ดียิ่งขึ้น ประวัติศาสตร์นอกตำราวันนี้จึงพาท่านเดินทางมุ่งสู่แขวงเชียงขวาง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสปป.ลาว ดินแดนที่เต็มไปด้วยเทือกเขาอันสลับซับซ้อน ความสูงเฉลี่ยเกินกว่า 1,000 เมตร จากระดับน้ำทะเลครับ แม้ที่นี่จะเป็นถิ่นที่อยู่ของไทยพวนในอดีตนะครับ แต่เราก็สามารถพบเห็นกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ที่อาศัยอยู่ปะปนไปตลอดเส้นทาง ระหว่างที่เรากำลังมุ่งสู่ใจกลางของแขวงเชียงขวางครับ เชียงขวาง ดินแดนแห่งไทยพวน ที่นี่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากทุ่งไหหิน พื้นที่ราบที่เต็มไปด้วยไหหินจำนวนมาก ไหหินเหล่านี้เกี่ยวโยงกับตำนานบรรพบุรุษของชาวพวนที่ชื่อว่าเจ็ดเจือง ซึ่งชาวพวนเชื่อว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับขุนเจือง วีรบุรุษทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในลุ่มแม่น้ำโขง ตำนานเล่าเอาไว้นะครับว่าเมื่อขุนเจืองทำสงครามขับไล่ศัตรูที่มารุกรานได้สำเร็จ จึงสั่งให้ทำไหใส่เหล้าเพื่อเลี้ยงไพร่พลจำนวนมาก เมื่อเวลาผ่านไปไหเหล้าทั้งหมดได้กลายเป็นหิน ทุกวันนี้คนพวนและคนกลุ่มอื่นในลาวต่างเรียกไหหินเหล่านี้ว่าไหเหล้าเจือง ขณะที่หลักฐานทางโบราณคดีชี้ชัดนะครับว่าไหหินเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เก็บกระดูกคนตายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมการฝังศพครั้งที่สองเมื่อประมาณ 2,500 ปีหรือมากกว่านั้น ร่องรอยทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าของคนในยุคโบราณที่รู้จักการประดิษฐ์เครื่องมือจากโลหะสำหรับใช้ขุดเจาะตัดหินธรรมชาติเพื่อสร้างให้เป็นไหหินขนาดใหญ่แบบนี้ได้ครับ ที่นี่คือเมืองโพนสวรรค์เมืองเอกของแขวงเชียงขวาง ในอดีตเมืองนี้ชื่อว่าเมืองแปกนะครับ ถูกสร้างขึ้นทดแทนเมืองคูนที่เคยเป็นศูนย์กลางของไทยพวน แต่ได้ถูกทำลายลงด้วยพิษสงครามเวียดนาม หรือสงครามอินโดจีนจนย่อยยับ จากการที่กองทัพอากาศสหรัฐได้ส่งเครื่องบิน B-52 เข้ามาทิ้งระเบิดแบบปูพรม จนกลายเป็นการสู้รบที่รู้จักกันดีในชื่อสมรภูมิทุ่งไหหิน คาดกันว่าสหรัฐใช้ระเบิดอย่างน้อย 270 ล้านลูก ระหว่างทำสงครามตลอด 9 ปีในลาวนะครับ แต่สิ่งที่น่าหวาดกลัวก็คือ 30% ของระเบิดหรือประมาณ 80 ล้านลูกยังไม่ทำงานเมื่อตกลงสู่พื้นดิน ดังนั้นมันจึงยังพร้อมที่จะเป็นกับดักมรณะสำหรับผู้โชคร้ายรายต่อไปเสมอครับ ปัจจุบันหลายพื้นที่ของแขวงเชียงขวางยังมีระเบิดตกค้างรอการเก็บกู้อยู่จำนวนมากนะครับ เราอาจจะเจอมันได้แทบทุกที่ทีเดียว ทั้งในราวป่า บนถนน หรือแม้แต่ในนาข้าว ซึ่งรวมถึงบริเวณทุ่งไหหิน แหล่งท่องเที่ยวอันโด่งดังด้วย จากโพนสวรรค์เราออกเดินทางมุ่งสู่เมืองคูนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 30 กิโลเมตร เพื่อไปให้ถึงศูนย์กลางของอดีตนครรัฐพวน ที่นี่คือเมืองคูนครับ มีความหมายถึงเมืองที่ตั้งอยู่บนเนินสูง เมืองคูนตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำพวน จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกเมืองพวน และเรียกคนที่นี่ว่าไทยพวน ซึ่งก็คือคนที่อยู่ในลุ่มน้ำพวนนั่นเองครับ ไทยพวนนับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งในภูมิภาคนี้นะครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถตั้งตัวเป็นนครรัฐอิสระได้ ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 18 โดยมีเมืองพวนเชียงขวางเป็นราชธานี ก่อนที่ต่อมาเมืองพวนจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรล้านช้าง จนเมื่อสยามได้แผ่อิทธิพลข้ามฝั่งแม่น้ำโขงเข้ามาควบคุมอาณาจักรล้านช้างได้สำเร็จ เมืองพวนก็กลายเป็นรัฐกันชนระหว่างสยามกับอาณาจักรไดเวียดของยวน จนมาถึงยุคล่าอาณานิคมจากสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช 2436 เมืองพวนเชียงขวางจึงได้ถูกกำหนดให้อยู่ในเขตแดนของอินโดจีนฝรั่งเศส แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสปป.ลาวในปัจจุบัน ไทยพวนนับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะครับ โดยศาสนสถานเหล่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยศิลปะที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกว่าสกุลช่างเชียงขวาง แต่น่าเสียดายนะครับที่ในปัจจุบันนี้เหลือรอดจากการถูกทิ้งระเบิดอยู่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นครับ วัดเพียแปลว่าวัดใหญ่ เป็นวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปีนะครับ ปัจจุบันปรากฏเพียงซากโบสถ์ที่ถูกระเบิดถล่ม เหลือเพียงพื้นและเสา รวมทั้งพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างองค์นี้ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองคูน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เมื่อราวปีพุทธศักราช 2119 ชาวบ้านเล่านะครับว่าพระพุทธรูปองค์เดิมนั้นเป็นองค์เล็กที่ทำด้วยทองสำริดและมีการสร้างปูนพอกครอบทับไว้ด้านนอก แต่ด้วยอานุภาพของสะเก็ดระเบิดครับทำให้ปูนที่ฉาบพระพุทธรูปองค์นี้ได้รับความเสียหายอยู่หลายจุดทีเดียว ใกล้กับวัดเพียเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมเพชร พระธาตุเก่าแก่องค์หนึ่งในเมืองคูนที่ส่วนยอดได้รับความเสียหายจนหักพังลงไปแล้ว และนี่คือพระธาตุฝุ่น อีกหนึ่งโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดประจำเมืองคูน เมื่อไทยพวนต้องย้ายถิ่นไปในที่ใด ก็มักจำลองพระธาตุองค์นี้ไปสร้างไว้ยังบ้านเมืองใหม่ของตนเองด้วย หลังสงครามเวียดนามจบสิ้นลง ไทยพวนที่เคยทิ้งถิ่นฐาน ได้ทยอยกลับสู่ถิ่นเกิดเพื่อตั้งบ้านเรือนขึ้นใหม่อีกครั้งนะครับ น่าดีใจที่พวกเขายังคงรักษาวิถีชีวิตที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นทีเดียว
ก่อนเนี่ย
สมัยก่อนนี่แหละเขาสิวหมดเขาบ่เอาตะปู เจาะไปหมดเอาแหย่ใส่
ไทยพวนนิยมปลูกเรือนอยู่กันเป็นกลุ่ม
ใส่ตะปูหลายบ่มีตะ
มีเสาสูง มีใต้ถุนที่ใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง
เออเกิดอยู่นี่ใน
พวกเขายังคงพูดภาษาพวน ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลภาษาไทยกระไดด้วยสำเนียงแบบพวนอันเป็นเอกลักษณ์
สบายบ่ แต่ก่อนเส้นแต่ก่อนๆนั้นอยู่สำบายเข้าน้ำปลาต้มก็เลยบ่อึดบ่อยาก
อืม
ลายมันนะ ชื่อมันแม่นอัน นี้มันเป็นผ้าเบี่ยงเนาะ
ดวงดีพรหมาจันทร์เธอเกิดที่เมืองคูนแล้วก็ผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายในช่วงสงคราม
ผ้าเบี่ยงแล้วมัน ชื่อมันดอกแฝก
ที่ทำให้เธอต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดไปนะครับ
ลายเก่า
เธอถ่ายทอดเรื่องราวไฟสงครามที่เกิดขึ้นในอดีตให้กับเราได้ฟังนะครับเหมือนกับว่าเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
แม่เอา แซงเพิ่นลงมาเลย อันนี้ยังแม่นแซงเก่าๆเจ้าของเพิ่น นี่เมื่อลูกตอนสงคราม68 69แม่ได้9 ปีละ
อืม
แล้วแม่ไปเวียดนามแม่เลยย่างไปเวียดนามได้11มื้อ เขาเอารถมาต้อนอยู่ทางรถนะอยู่แม่ย่างไปแล้วมันไปทางน้อยทางย่างนี่นะ
อืม อืม
นอนป่านอนภูไปลูก
อืม
เขาเอายนต์มายิงเมื่อสวยนี่ละย่างบ่ได้
อืม
ยนต์เห็นอยู่ทางฟ้าคุณมันยิงฆ่าตายหมด
อืม
อยู่แม่ได้ลี่อยู่ป่าอยู่ภูแล้วตอนกลางคืนจังได้ย่างไป ทางข่าวๆบ่เลอะแล้วไป
อืม
อันใต้ไฟก็บ่ได้ใต้ไฟก็โยนมากลางคืนเห็นแสงไฟมันก็ยิง สมัยสงครามลำบากสุด200
อืม
กับ 10,000 กีบ
ปัจจุบันดวงดียึดอาชีพทอผ้าครับ ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ไทยพวนสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น กรรมวิธีในการผลิตที่ประณีตละเอียดอ่อน รวมทั้งการกำหนดลวดลายที่มีสีสันโดดเด่นสะดุดตา
220 ใช่
ก็ทำให้ผ้าทอแห่งเมืองพวน มีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร
อันนี้ซื้อมันสิ้นหมีหน้า หมีตัวหน้าฮะ เป็นลายสำพ่อแม่พูดแหละเห็นอันนี้นะ ตัวนี้นะมีน้อย อันนี้เพิ่นเอิญลายสิ้น หมี่โคมไฟ
ไหน
มีโคมไฟตีนสิ้นแต่รุ่นพ่อแม่เอาเฮ็ดคิดองพ่อแม่แต่ก่อนนี่นะรุ่นเก่าเลยแม่นหมดนี่เนอะลายแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดแล้วนะนี้ เขาเอิญตีนสิ้นดอกสองไม้อันนี้นะ พวนแท้ๆพ่อแม่เฮ็ดให้ลูกให้หลานถือยังน้อยๆล่ะถือแนวนี้ สมัยแม่ยังน้อยแม่ได้60 56 ปีนี้
โอ้
เมื่อแม่ยังน้อยแม่ก็ได้ใส่แม่เฮ็ดให้แม่ตู้เฮ็ดให้
ผู้หญิงผู้ชายใส่
ผู้หญิงก็ใส่ผู้ชายก็ใส่ตอนอันน่ะ5 ปีลงลุ่มหั่นนะ
กลับมาที่ประเทศไทยนะครับ แม้เวลาจะผ่านมานานกว่า 200 ปีแล้ว ที่บรรพบุรุษไทยพวนได้เข้ามาตั้งรกรากที่นี่ แต่การสืบสานเพื่อดำรงความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนยังคงดำเนินต่อไป ลูกไทยพวนทุกคนในวันนี้ล้วนเกิดในแผ่นดินไทย จึงไม่แปลกนะครับ ที่พวกเขาเหล่านี้จะมีสำนึกเกิดขึ้นในจิตใจอยู่สองด้าน ด้านหนึ่งคือสำนึกแห่งความเป็นคนไทย ในขณะที่อีกด้านหนึ่งคือสำนึกของความเป็นคนพวนควบคู่กันไปเสมอ